สวัสดีชาวเพจครับ วันนี้มี 110i มาทำ53 นะครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ ก่อนจะทำนะครับ ให้ดูเดิมๆก่อนนี่เพิ่งรื้อมาเมื่อสักครู่นะครับ เป็นวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่น แหล่งท่องเที่ยวนี่แหล่งท่องเที่ยวทางไปทางเทิดไทยนะครับ ขึ้นดอยทางที่สูงอยู่บนดอยนะครับ ทางอยู่บนดอยเลยวัยรุ่นขึ้นดอยรถต้องมีกำลังนะครับ นี่คือของเดิมนะครับ สภาพเดิมๆไม่เคยรื้อนะครับเนี่ย นะครับฝาเดิมหมด แคมเคิมเดิมนะครับ เสื้อนะครับผ่านการใช้งานเป็นปกติคันนี้ถือว่าสภาพดีครับแห้งนะครับ แต่ก็คือเครื่องรถซิ่งสายซิ่งก็ประมาณนี้ นะครับไหลเดิม โอเคนะครับแต่คอกองเลดยาวมาแล้วนะครับวัยรุ่นคอยาว เจ้าดำโอเค เดี๋ยวจะใส่ชุดอะไรมันเดี๋ยวไปดูครับไปดูชุดที่ผมจะใส่กันนะครับ มาดูครับชุดที่เราจะใส่คันดำนะครับผมมีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกฝาสูบนะฝาสูบแท้วาล์วแท้นะครับเบิกใหม่หมดนะครับพร้อมทำ port ให้ผมทำให้เองกับมือนะครับ เบ้ากับจิกขอบเบ้าสลับ53 54นะครับ ตรง ขยายบาร์นะครับ ใบวาล์วก็กึ่งปกตินะครับ ใบวาล์วกึ่งเบานะครับแล้วก็ขยายใต้บาร์ นะครับ เราเสื้อสูบนะครับเป็นเสื้อซิ่งนะครับเสื้อซิ่งจะมีปอกหนาขึ้น นะครับปอกจะหนานะครับทำให้ทนความร้อนได้ดีนะครับถ้าเราไปเอาเสื้อแท้นะครับเสื้อแท้ปอกมันบางครับเวลาเราทำ54 53นะครับปอกมันจะบางนะครับเพราะฉะนั้นใช้เสื้อซิ่งก็จะโอเคนะครับผมไม่จำเป็นต้องเสื้อแท้นะครับคือซิ่งก็ใช้ได้แล้วก็ไม่ต้องเป็นต้องลงทุนสูงด้วยนะครับวิ่งได้เหมือนกันจะพังก็พังได้เหมือนกันแท้ก็พังได้นะครับอยู่ที่เราดูแลอยู่ที่เราขี่อยู่ที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะอยู่ที่ความสบายใจถ้าคนที่ใช้เสื้อแท้ครับก็อยู่ที่ความสบายใจนะฮะกับว่าเสื้อแท้เนี่ยเราสามารถเลือกให้ช่างควานได้เราควานฟิตนะครับหรือควานลื่นนะครับแต่ช่างเสื้อซิ่งเนี่ยเขาจะควานลื่นมาให้เลยนะครับจะควานลื่นมาให้เลยนะฮะ นี่ลูกสูบลงวางให้เรียบร้อยนะครับกระโปรงลูกสูบแต่งด้านบนไปให้นะครับเพื่อไม่ให้ชนข้อเหวี่ยงด้านล่างไม่แต่งนะครับจะไว้อย่างนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับผมทำไปอย่างนี้เลยนะครับลูกยี่ห้อแอร์นะครับลูกยี่ห้อแอร์นะครับแหวนจะเป็นแหวนลิเคนนะครับแหวนลิเคนแหวนนี้จะมีความทนหน่อยแข็งนะครับเนี่ยเชียร์ standard นะครับแหวนลิเคนที่มากับลูกแอร์อยู่แล้วนะครับสลักนะครับกิฟนะครับหัวฉีดแท้นะครับหัวฉีดแท้ ใส่น้ำมัน 9195 นะครับปกติเลยนะฮะ สปริงวาล์วตัวในนะครับสปริงวาล์วตัวในใส่เสริมของเดิมนะครับใส่เสริมของเดิมนะครับโซ่สะพานนะครับสองสิ่งนี้ใส่เพื่อแก้ไขเรื่องระบบเสียงโซ่เราลิ้นดังอ่ะนะครับใช้2ตัวนี้จบ1,000,000%จะว่ารถเดิมรถแต่งรถโมรถซิ่งใส่ได้หมดครับตัวนี้นะครับ 110i เนี่ยผมรับรองเลยครับแจ่มนะครับแต่เวลาการใส่ก็ต้องมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับอย่าให้มันแข็งเกินไปก็ไม่ดีนะมันจะทำให้ลูกยางแตกได้นะครับ โอเคนี่เป็นประเก็นนะครับประเก็นทองแดงนะครับเป็นทองแดงประเก็นทองแดงเนี่ยผมจะเอาความกว้างมาเผื่อนะครับเป็น53กว่าๆถึง54นะครับมันจะใช้ด้วยกันนะครับ ผมจะไม่เอาให้มันพอดีนะครับไม่งั้นเวลาเราใส่ปอกไปนะครับเราใส่ปอกไปเนี่ยถ้าเราทำเล็กเกินอ่ะเดี๋ยวมันไปลูกสูบมันมีโอกาสชนได้เวลามีเขม่ามีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อให้มันนิดนึงนะครับเผื่อมันนิดนึงจะพอดีแล้วนะครับประเก็นผีเสื้อเป็นประเก็นแท้นะครับผม ชุดนี้ก็ประมาณนี้นะครับที่จะใส่นี้นะฮะ ส่วนด้านราคานะครับราคาชุดนี้นะครับถ้าซื้อไปก็อยู่ที่ 4,000 บาท นะครับ 4,000 บาทนะครับลูกแอร์นะครับ 4,000 บาท ฝาสูบแท้นะครับแท้เบิกนะครับไม่ใช่ฝาจีนไม่ใช่ฝาปลอมนะครับมันดูง่ายครับฝาแท้ฝาเทียมเนี่ยเนื้องานก็ไม่เหมือนละนะครับความหนาตรงนี้ก็ไม่เหมือนละนะครับเนื้อด้านฝาเนี่ยมันต้องมีความเป็นยังไงครับมีหยาบหน่อยแล้วก็มีสีแต้มมาอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นเนื้อมนๆเนียนๆด้านบนนี้หนาครับไม่ใช่ครับเป็นของจีนนะครับซึ่งถามว่ามีผลไหมมันก็มีผลเรื่องวาล์วครับเรื่องวาล์วเรื่องอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่ของแท้ครับเนาะอะไรที่แท้ผมจะใช้แท้ครับเช่นฝาสูบเนี่ยผมต้องใช้แท้หัวฉีดเนี่ยผมจะต้องใช้แท้นะครับแต่เสื้อสูบเนี่ยผมจะใช้ซิ่งนะครับผมก็จะเน้นแบบนี้เอานะครับผมอะไรแท้ต้องควรอะไรควรแท้ผมใช้อะไรควรซิ่งผมซิ่งนะครับเป็นสโลแกนของผมอยู่แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปใส่คันดำกันเลยครับผม มาครับหลังจากที่เราประกอบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าแบล็คคันนี้นะครับ ประกอบเข้าไปแล้วนะครับเสื้อลูกฝาใหม่หมดนะครับฝาดูความแตกต่างสีนะครับ ใหม่หมดเลยนะครับเรือนเดิมนะครับผมหัวฉีด 6J แท้ใหม่เบิกนะครับเบิก เบิกนะครับ แล้วก็ครั้งแรกเดี๋ยวลองติดเครื่องนัดอินหน่อยน้องเขาใส่เป็นท่อผ่าเปิดมาแล้วนะครับอันนี้ดีเลยนะครับ ดีต่อเครื่องยนต์นะครับแต่ไม่ดีต่อหูชาวบ้าน <laughs> เสียงมันจะดังหน่อยนะครับโอเคลองติดเครื่องดู อุด นะครับ เสียงเครื่องเงียบโอเคเลยนะครับเสียงเครื่องเงียบมาก ฝั่งนี้ ประเก็นใส่ครบหมด ประเก็นฝาทากาว โอเค ถือว่าโอเคเลยทำเครื่องก่อนเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้ใส่อะไรไปนะครับผม ปึ๊บเปิดพัดลมก่อน นี่เป็นอะไรเดิมนะครับอะไรเดิม ฝาสูบเดิมอย่างที่ไปดูแวร์ที่ผมถ่ายคลิปไปวันแรกนะครับดู ฝาสูบใหม่นะครับเราต้องเอาพวกแหวนพวกนี้ออกให้หมดนะครับเพราะว่าฝาใหม่เราก็ใส่ตามเดิมทุกอย่างนะครับ นี่สภาพตามการใช้งาน ฝาเดิมๆเลยรถคันนี้ลูกเดิมนะ เสื้อสูบเดิมนะครับตามการใช้งาน นะครับ อันนี้เป็นแคมเดิมนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องของแคม POJ 4นะครับที่ผมใส่ไปในรถนี้นะครับ ใช้งานจริงนะครับแล้วก็ใส่จริงอยู่แล้วแล้วก็ขายก็คือขายใช้แบบไหนก็ขายแบบนั้นนะฮะก็คือทุกชุดออกแบบมาใส่ลูกค้าจริงนะครับ ถ้าทำได้ผมทำได้พวกใครซื้อไปก็ต้องทำได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับนี่พวกอันนี้เราใส่สะพานนะพวกนี้ถอดหมดนะครับเนี่ยพวกนี้เราไม่ใช้ถอดหมดนะครับ นี่ลูกสูบเดิมนะครับลูกสูบเดิม สเก็นฝาเดิมนะครับเกนตีเสื้อก็อยู่กับเสื้อเนาะโอเคนะครับ เสียงติดเครื่องก็ถือว่าโอเคเลยนะครับคันนี้ถือว่าเครื่องเงียบมากนะครับเดี๋ยวน้องเอาไปใช้ซิ่งบนดอยนะครับใช้ซิ่งบนดอยดันโลบนดอยนะครับรถถ้ารถใช้ข้างบนเนี่ยต้องการแรง torque สูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำลูกสูบไปเนี่ยมันจะขี่ดีขึ้นเยอะนะครับมันจะขี่สนุกขึ้นเยอะยังไงแรง torque แรงม้าซีซีนะครับเพิ่มขึ้นมันก็ต้องแรงกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับจากลูกเดิม50มิลนะครับก็เป็น53มิลนะฮะ วาล์วเป็นวาล์วเดิมกลึงนะครับวาล์วเดิมแท้กลึงวาล์วขนาดวาล์วเท่าเดิมครับแต่ว่า ขยายใต้บ่าวาล์วนะครับแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปเจียฝาเดิมให้เสียนะครับเวลาเราคืนสภาพเราจะได้เอาฝาเดิมเนี่ยใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียฝาอะไรนะครับเวลาเรากลับสภาพเดิมแรงอัดก็ได้ไม่หายนะครับ หรือวันหน้าเงี้ยถ้าเครื่องไม่พังเราก็ ขายให้เพื่อนเราเบื่อขายให้เพื่อนเราก็คืนสภาพก็เอาหัวลูกฝาเดิมใส่ได้เลย นะครับไม่มีปัญหาเลยนะฮะ ส่วนเรื่องถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับถ้าสมมติว่าติดเครื่องใหม่ๆแล้วมีควันไม่ต้องห่วงครับผมเคลมให้เลย1ครั้งนะครับจะเป็นเสื้อนะครับเสื้อเปลี่ยนเสื้อให้ใหม่เลย1ครั้งหรือเปลี่ยนลูกอะไรเงี้ยผมจะเคลมให้1ครั้งเลยนะครับซื้อไปไม่ต้องห่วงครับปรึกษาได้ตลอดนะครับซื้อปรึกษาไปได้ตลอดแต่ไม่ค่อยเจอครับนานๆจะเจอสักตัวหนึ่งครับนานมากครับนานประมาณสมมติว่า50ตัวนานๆจะเจอสักตัวหรือ50ตัวไม่เจอเลยก็มีอันเนี้ยผมตั้งแต่ขายมาก็อย่างปีนี้ครับปีนี้ก็ประมาณ3ครั้งนี่ไงไม่มีใครพูดปัญหาแบบนี้นะครับเนี่ยผมขายของพวกผม เน้นของจริงนะครับเน้นของจริง นะฮะก็คือถ้ามีปัญหาบอกได้เลยบอกผมได้เลยผมจัดการให้แน่นอนนะครับถ้าเกิดจากของผมนะครับถ้าสมมติใส่ไปใหม่ติดเครื่องเลยเนี่ยมีควันเลยเนี่ยโอเคเลยผมเคลมให้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าใช้ขี่ไปอาทิตย์แล้วมามีควันทีหลังอันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าเราขี่ยังไงประกอบยังไงนะครับเข้าใจไหมครับถ้าของมันเสียมันต้องเป็นตั้งแต่ทีแรกนะครับมันจะไม่เป็นภายใน7วันขนาดนั้นก็เกินไป <laughs> นะครับผม แต่ถ้าภายใน7 วันก็ปรึกษากันได้ครับผมจะปรึกษาได้ผมแก้ให้ได้นะครับปรึกษากันว่าปัญหามันเกิดจากอะไรเพราะว่าของแต่งครับของแต่งมันคือของแต่งนะครับของซิ่งคือของซิ่งเพราะฉะนั้นมันปรึกษากันได้อยู่แล้วนะครับ ของเดิมมันยังพังกันได้เลยครับเสื้อเดิมคว้านใหม่มันยังเสียกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น มันต้องดูที่ปัญหามันคืออะไรอย่างเช่นเราใส่เสื้อสูบลูกสูบไปใหม่นะครับ แต่เราขี่ไปประมาณสัก3 วัน 4 วันเอ๊ะทำไมลูกติดนะครับอย่างแรกเลยเราต้องไปดูละปั๊มน้ำมันเครื่องเสียไหมนะครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าเสื้อลูกใหม่คว้านไปเนี่ยมันลื่นสุดๆอยู่แล้วนะครับถ้าน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นลูกสูบติดเนี่ยปั๊มมันพังแน่นอนส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่อันนี้คือปัญหาที่ตามมานะครับผม โอเคสำหรับคนที่ เอาสั่งเสื้อลูกไปแล้วขี่แล้วลูกมันติดนะครับแล้วเกิดจากลูกติดเราก็ซื้อชุดใหม่ไปมันก็ติดอีกเนี่ยทางฮะโอเคครับนั่นนะคือ ช่วงปั๊มช่วงล่างของเราเนี่ยพังแน่นอนนะครับต้องมีปัญหาละน้ำมันบางหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยต้องดูละนะครับโอเคส่วนเจ้าดำคันนี้ก็โอเคเลยครับเสียงเงียบ ครับใช้ได้ โอเค ส่วนราคาชุดที่ผมบอกไปก็ราคาตามมาเลยนะครับ 4,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้เลยนะครับถ้าสนใจนะครับก็ทักทางเพจได้เลยนะครับผมหรือสนใจชุดอื่นหรือชุดไหนๆนะครับผมพร้อมคำปรึกษานะครับปรึกษาได้เลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ